พริกติดดอกเยอะนะคะ แล้วก็ขั้วเหนียวผลดกนะคะ มีวิธีการบำรุงพริกยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามา รับชมวิดีโอของ Pop Channel นะคะ วันนี้ป๊อปจะพาเพื่อนๆค่ะ มาทำเคล็ดลับสูตรบำรุงพริกค่ะ ให้ออกดอกเยอะๆ แล้วก็ติดเมล็ดเยอะๆด้วยนะคะ ขั้วเหนียวไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ มีเคล็ดลับวิธีการในการบำรุงพริกยังไง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการบำรุงพริกของป๊อปกันเลยนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะพบกับปัญหานะคะ พริกออกดอกมาเยอะมากๆเลย แล้วพริกของเพื่อนๆนะคะ ก็ ดอกก็จะร่วงโรยลงไปนะคะ ไม่ค่อยจับเป็นเมล็ดนะคะ เพื่อนๆเราก็จะไม่ จะมีสูตรนะคะ วิธีในการบำรุงพริกนะคะ ให้ติดผลดกแล้วก็ขั้วเหนียว เดี๋ยวเรามาดู ตัวช่วยของเรากันเลยนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ป๊อปจะใส่ถุงแกงร้อนมานะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ หรือว่าผงชูรสของเรานั่นเอง จะเป็นยี่ห้อของอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็ เตรียมมานะคะ ก็ป๊อปก็เตรียมมาทั้งหมด เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้อัตราส่วนนะคะ ป๊อปจะใช้เป็นขวดน้ำนะคะ ฟอกกี้นะคะ เราก็จะใส่ไปประมาณ ใส่ไปไม่เยอะนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ต่อหนึ่งฟอกกี้นะคะ ใส่มือเดียวมันจะมีหกไปบ้างนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คืออันดับแรกนะคะ ตัวช่วยที่สองก็จะเป็นผงซักฟอกนะคะ เพื่อนๆจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนของป๊อปนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ผงซักฟอกนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไป ผงซักฟอกค่ะ ใส่ลงไปครึ่ง พอเราผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราก็จะทำการ จับขวดนะคะ เอียงไปมาแบบนี้ไม่ต้องเขย่าแรงนะคะ เพื่อนๆค่อยๆทำนะคะ เราก็จะได้ นี่เลยค่ะ ถ้าเราเขย่าแรงนะคะ ฟองเขาจะเกิดขึ้นเยอะมากนะ เราจะเสียประสิทธิภาพนะคะ ของ ผงซักฟอกนะคะ แล้วก็มา ฉีดนะคะ ลงไปเลยค่ะ ที่พริกของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆทำสวนเยอะๆอาจจะต้องใช้ถังพ่นยานะคะ แต่ของป๊อปมีหน่อยเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เลยใช้ฟอกกี้นะคะ ฉีดค่ะ ฉีดลงไปที่ใต้ใบแล้วก็บนใบเลยนะคะ สูตรนี้ช่วยกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสของเรานะคะ จะไปช่วยในการเร่งดอกนะคะ ทำให้ดอก ดกดอกเยอะนะคะ แล้วก็ติดดอก ขั้วเหนียวด้วยนะคะ นี่เลย ฉีดพ่นลงไปเลยนะคะ ชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ที่ดินรอบๆโคนต้นเราก็ฉีดด้วยนะคะ พริกกับกะเพรานะคะ ที่ย้ายลงปลูกใหม่นะคะ พริกป๊อปทำการเด็ดยอดให้เขานะคะ ทำไมเวลาเราปลูกพริกเนี่ยเราจะต้องเด็ดยอดนะคะ ช่วงระยะแรกต้นกล้าพริกนะคะ เราจะต้องเด็ดยอดเขานะคะ เพื่อที่จะให้พริกของเรานะคะ แตกเป็นพุ่มสวย กะเพราก็ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากะเพราป๊อปยังไม่ได้เด็ดนะคะ เดี๋ยวจะรอให้มีเมนูที่ต้องใช้ใบกะเพราแล้วเดี๋ยวป๊อปก็จะมาตัดออกนะคะ นี่ ฉีดพ่นลงไปได้หมดเลยค่ะ อันนี้เด็ดยอดไปนะคะ เขาเริ่มแตกขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ จะสังเกตเห็นยอดเล็กๆของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดยอดไปให้เขาแตกเป็นพุ่มนะคะ แล้วเขาจะได้ ปริมาณผลพริกที่ดกขึ้นนะคะ เขาก็จะแตกจากหนึ่งต้นนะคะ ก็จะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะๆ เราก็จะได้ เวลาเขาออกดอกก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ เพิ่มผลผลิตให้เขา แล้วก็เป็นพุ่มเตี้ยไม่สูงมากจนเกินไปด้วยค่ะ มะนาวที่ปลูกใหม่แบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดลงไปได้นะ เนี่ยค่ะ ใบจะพุนเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ จะมีแมลงนะคะ มากัดใบเขานะคะ ฉีดพ่นลงไปเลยค่ะ หรือสีผสมค่ะ ปลูกไว้ประดับสวนนะคะ ก็ฉีดได้เหมือนกันค่ะ แมงลักนะคะ แมงลัก อันนี้เป็นต้นกล้ามะเขือนะคะ ป๊อบย้ายลงปลูก นี่ มะเขือจะปลูกไว้ทั้งหมดสามต้นนะคะ อันนี้เป็นถั่วพูค่ะ กำลังจะเลื้อยขึ้นค้างนะคะ ทำค้างไว้ให้เขา ถั่วพูนี่ก็ฉีดได้นะคะ พืชตระกูลถั่วจะชอบมีมดมากวนนะคะ เราก็ทำการฉีดลงไปเลย นี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ